สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งจบฤดูกาลลงไปเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ มีแข่งนัดปิดสนามคู่ที่เหลือจำนวนสี่คู่นะครับผลก็ เป็นไปตามคาดนะครับเป็นไปตามคาด บุรีรัมย์ได้เป็นแชมป์นะครับก็ถล่มหนองบัวพิชยะไปอย่างราบคาบครับเจ็ดประตูต่อศูนย์ ก็ หนองบัวน่าจะสู้ไม่ได้เลยครับก็มีนักเตะที่ว่า วันนี้หมดสัญญา ก็ไม่มาบางคนก็เดินทางกลับไปแล้วอะไรประมาณนี้เนื่องจากหมดสัญญา ก็ทำให้การต่อสู้กับบุรีรัมย์เป็นไปด้วยความยากลำบากทำให้บุรีรัมย์ถล่มไป ที่ช้างอารีนาสเตเดียมไปซะ เจ็ดศูนย์ ฉลองแชมป์ ตามความคาดหมาย คู่แรกนะครับนครปฐมนะครับเปิดบ้านแพ้กับราชบุรี เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อหกนะครับ คู่ที่สามนะครับการท่าเรือเอาชนะระยองไปสี่ประตูต่อหนึ่งและพีทีประจวบนะครับแพ้กับแบงคอกไปสองประตูต่อสี่แหมก็ หากว่าพลิกล็อกนะหนองบัวชนะบุรีรัมย์ได้ในยุ่งเลยนะ <laughs> แต่แต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นนะครับก็ทำให้บุรีรัมย์คว้าแชมป์ ไปครองได้ในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูตารางคะแนนกันเลยนะครับสรุปตารางคะแนน แชมเปี้ยนเลยนะครับแชมเปี้ยนของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแข่ง สามสิบ ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ สี่ แพ้ สี่ โอ้ยิงลูก ยิงลูกได้เนี่ยเก้าสิบสอง ลูกเสียแค่ ยี่สิบ เองครับก็ มี เจ็ดสิบ แต้มนะครับเฉือนแบงคอกยูไนเต็ดไปหนึ่งแต้มนะครับที่เป็นรองแชมป์นะครับแบงคอกยูไนเต็ดแข่ง สามสิบ ชนะ ยี่สิบเอ็ด เสมอ หก แพ้ สาม นะครับมีอยู่ หกสิบเก้า แต้มนะครับนี่คือล่าสุดนะครับ เข้าป้ายมาเป็นลำดับที่สามคือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ บี จี ปทุมเนี่ย ฤดูกาลหน้านะครับจะใช้สนามร่วมกันกับแบงคอกยูไนเต็ดเปลี่ยนสนามเป็น ทู บี จี Stadium นะครับ ก็รังเหย้ารัง รังเหย้าของ บี จี และแบงคอกจะอยู่ที่เดียวกันนะครับ ก็ท่านผู้ใหญ่ของแบงคอกก็มาแถลงแล้วพยายามหาที่หาทางแล้วว่าจะอยู่ในเมือง และสุดท้ายก็มาลงอยู่ที่นี่แหละฮะใช้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะฮะร่วมกันนะครับ ก็กลายเป็น True True บี จี Stadium นะครับ บี จี เนี่ยแข่ง สามสิบ ชนะ สิบห้า เสมอ แปด แพ้เจ็ดนะมี ห้าสิบสาม แต้ม แต้มนะครับเข้าป้ายเป็นอันดับที่สามนะครับไป เอ ซี แอล สอง แน่ๆนะครับ ที่หนึ่งที่สองนะไปไปถ้วยใหญ่นะครับ บุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกนะเดี๋ยวรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีหนึ่ง ราชบุรีตามมาเป็นลำดับที่สี่นะครับมีอยู่ห้าสิบสองแต้มนะครับ การท่าเรือ วันนี้ เก็บได้อีกสามแต้มสุดท้ายนะมีอยู่สี่สิบแปดแต้มอยู่ลำดับที่ห้าน่าจะไป เอ ซี แอล สอง เช่นกันนะครับ ตามด้วยเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ เมืองทองนี่รอ confirm อีกทีนะครับว่าจะได้ไป ถ้วยเอเชียหรือเปล่านะครับมีอยู่สี่สิบห้าแต้มนะครับ พีทีประจวบนะครับ มีอยู่สี่สิบสี่แต้มนะครับผลงานดีนะครับปีนี้ผลงานดีมากนะครับอืม ลำพูนวอริเออร์ก็ผลงานดีมากนะครับอ่ามีอยู่สามสิบเจ็ดแต้มนะครับอ่า ก็ แยกทางกับโค้ชกาม่าแล้วนะครับก็รอดูว่าโค้ชกาม่าจะจะไปที่ไหนข่าวแวบๆก็ไปที่การท่าเรือหรืออุทัยธานีอะไรประมาณนี้อุทัยธานีเนี่ย ข่าวเมื่อเดือนก่อนนะก็โค้ชอ้นว่าอย่างนั้นนะนะแต่ก็รอดูความเป็นไปได้อีกทียังพอมีเวลาอยู่ครับ อันดับที่เก้าอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับมีสามสิบเจ็ดแต้ม สุโขทัย เอฟ ซี สามสิบหกแต้ม เชียงรายยูไนเต็ดนะครับสามสิบหกแต้มนะครับแหมก็พูดถึงเชียงรายก็อำเภอแม่สายก็น่าเป็นห่วงอีกแล้วครับ วันนี้ท่านผู้ว่านะครับ ได้สั่งการให้ใครที่ สร้างสิ่งปลูกสร้าง ประมาณว่าอยู่ริมแม่น้ำกินกินแดนของแม่น้ำ ออกไปอย่างเงี้ยให้รื้อให้รื้อด่วนถ้าไม่รื้อจะใช้ อำนาจทางราชการเข้าบังคับว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือข่าวล่าสุดเนาะก็น่าสนใจนะครับอำเภอแม่สาย ปีที่แล้วเนี่ยอ่วมเลยครับแหมโคลนยังยังไม่จางหายเลยฤดูฝนมาอีกแล้ว ก็รอลุ้นกันอีกแล้วหรืออะไรประมาณนี้เป็นกำลังใจช่วยนะครับ อันดับที่สิบสองคือระยองนะครับ มีสามสิบสองแต้มเท่ากับสวาทแคทนะครับนครราชสีมา เอฟ ซี นะครับสามสิบสองแต้มสองทีมนี้เก่งมากเลยครับ โดยปกติแล้วทีมที่ลุ้นลุ้นตกชั้นที่มีแนวโน้มตกชั้นที่สุดคือทีมที่ได้ขึ้นมาก่อนหน้านะครับโอ้โหระยองกับนครราชสีมาสุดยอดครับ ผิดไปจากหนองบัวนะครับหนองบัวไม่สามารถที่จะยืนระยะได้นะครับ หล่นไป ไทยลีกสอง เช่นเดียวกับนครปฐมและขอนแก่น เมื่อ อาทิตย์ที่แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ดังนั้นสรุปไทยลีกหนึ่งดังนี้เลยครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้เป็นแชมป์นะครับ มีอยู่เจ็ดสิบแต้มทั้งหมดนะครับส่วนหนองบัวพิชยะ นครปฐมยูไนเต็ดแล้วก็ขอนแก่นยูไนเต็ดตกชั้นไปที่ไทยลีก อ่าสองนะครับทีมที่จะได้ขึ้นมาแน่ๆนะครับก็คือชลบุรีแล้วก็อยุธยานะครับส่วนเพย์ออฟมีมีอยู่สี่ทีมนะครับแอดมินทำคลิปไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปรอรับชมอีกทีหนึ่งนะครับ ในคิกออฟกันวันเสาร์นี่เลยฮะในนัดแรกนะครับอ่ะโอเคครับผม สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ